นะโอ้โหดิ
มีจะ
กินยาก
กินแล้วเปล่าครับ
กินแล้วก็มี
แล้วโอ้กินได้กินแล้วเปล่า
กินแบบกาแฟแล้ว
กินแล้ว
ยังไม่เข้าใจว่าทำคอนเทนต์กัน
เอาไม่รู้ไง
ลุง ไม่กินเป็นไปไม่ได้หรอก
ก็มัน
ทีนี้หนูไม่บิดหรอกคุณตัดเลย
มันมันก็มีว่าโอ๊บวันนั้นบอกแล้วว่า จะไปแอบทำหูเทียมมาแล้ว เอาหูเชือกขาด
ไอ้ที่โกมานี่ก่อนดิ
ตัดมันเลย
ช่วยเคลียร์ช่วยลุงเคลียร์ก่อนดิ
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เข้าบ้านอยู่แล้ว
เรื่องโค้กมาเคลียร์ก่อนดิ
คือไม่พี่นาทีกินโค้กแกก็ไปกินน้ำแดง น้ำส้ม
โหมันก็เหมือนกันอ่ะ
ไม่ได้กินลุงกับพูดเล่นแกก็ไปฟังลุง
บอกให้กินที่น้ำที่มันแบบมีน้ำตาลน้อยๆ sea buckthorn ลุงมาซื้อไปดีที่ชงกินนะมันไม่มีน้ำตาล
ก็กินอยู่สิบท่อน
โอ้กินได้เท่าไหร่วะไปซื้อชงกินแทนโค้กเลย
กินที่ไหนไม่เคยเห็นเลย
อย่าให้ผม
บอกตั้งหลายครั้งแล้วบอกถ้าอยากกินหวานๆให้กิน
ไม่เคยเห็นกินเลย
sea buckthorn แทนมันไม่มีน้ำตาล
น้ำเปล่า
เคลียร์
น้ำเปล่าทำทีแบบ
แทนในนี่ด้วยซูคราโรส
เห็นเขา เห็นเขาส่องกล้องไปทันทีเอาน้ำเปล่ามาเปิดนี่ไงกินน้ำเปล่า
เออ เห็นเปล่า
นู่นข้างหลังนู่นน่ะ
พูดตั้งหลายครั้งแล้ว
โอ้โหไม่ได้ช่วยลูกน้องเลย ดูตัวมันหนักกว่าเดิมกลับไปโอ้ยแกงห้าร้อยไปไหนอ่ะนี่จ้ะ
อืมสัมภาษณ์หน่อย
นะ
เอาตัวรอดใครเอาตัวรอดมัน
นาที่ ทานอะไรยัง
พอแล้วค่ะ
เออ
หุ่นดีขึ้นนะ
ยิ้มทำไม
แอดมิน
หุ่น หุ่นหุ่นดีขึ้นนะ
โอ้โหคือเราไงเราทำไงสบายไหมเพื่อน
ดีดีกว่าเดือนที่แล้วเยอะ
อะไรนะ
เดือนครั้งก่อนเยอะ
อะไร อย่าแซวอย่าแซว
เดี๋ยววันที่สองไว้นั่นอีก
นะ
รายการเขาติดต่อมา
ที่ไหน
คนดังนั่งเคลียร์
ไปที่เดิมไปที่เดิม
อีกแล้วเหรอ
เออเออ
แต่แต่ยังไม่ได้ตอบกลับเหรอเขาเขาแจ้งมา
ส่ง ส่งเสื้อให้เขายัง
อะไรนะ
ส่งเสื้อให้เขายังเสื้อ
ป้าดู
ยังไม่ได้เลยเสื้อ
ดูใน YouTube มี
เอาเสื้อไปให้เขาด้วย
ว่าโปรโมชั่นไอ้
เสื้อตัวไหน
เขาขอเสื้อ
กราฟิก
ที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอไง
ตัว จากนี้สั่งเขาขอ XL ตัวหนึ่ง
โอ้โห ป้าดูให้หน่อยว่าโปรอันเนี้ยที่ที่ทำมา
อืม คิดบอกว่าให้จะให้ส่งให้นัตตี้ให้ตี้เอาไปให้ แล้วก็ไม่ส่ง
ป้า
แล้วก็ไม่ส่ง
เสื้อเสื้อแบบไหนนะ
เสื้ออย่างเรานี่แหละ
เสื้อปาริจิต
เนี่ย
ปาริจิต
นี่เหรอ
ใช่เขาขอ XL ตัวหนึ่ง
ป้า
ใช่
ป้า
โอ้ยอยู่ห้องมีเบอร์ L อ่ะ ใส่ได้ไหมเบอร์ L เนี่ย
แกใส่ XL
แกคิดว่าหวานอร่อยอะ
ลุงกินข้าวเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ่าถามก่อนคุณดูเชื่อไหมว่าพี่นาที
เอ้าบ่อิ่มจักเทื่อแล้ว
ไม่ค่อยกินโค้ก
มาอีกแล้ว
ก็เห็นอยู่คาตา
ฟังฟังดีๆ เชื่อไหมว่าพี่นาทีไม่ค่อยกินโค้กเชื่อไหมว่าพี่นาทีไม่กินโค้ก
ไม่เชื่อไม่เชื่อทั้งสองอย่าง เพราะว่ามันเห็นคาตา
อ้าวพี่กินแล้วเหรอเมื่อเช้าเนี่ย
อยู่ทุ่งนาเลย
ไม่เมื่อเช้ากินแล้วเหรอ
ไม่ได้กินกันกินน้ำเปล่าเนี่ย
อืมที่ห้องมีโค้กเลยเหรอ
ไม่มี
แต่ยูโรบี้อะไม่แน่ยูโรบี้เขาไม่ขายอยู่ไม่กินเปล่า
แล้วพี่
ไม่ใช่พวกน้ำมันลมอ่ะไม่ต้องกินถ้าพูดแล้วไม่ฟังว่าไม่เป็นไรอย่าไปซื้อประกันเพิ่ม
มันจะมี มันจะมีน้ำที่คุณหมอก็ห้ามมีน้ำซุป น้ำซุปกระดูก น้ำแรกเลยที่ห้าม
ทำไม
ห้ามกินบ่อย มันจะมีกรดยูริกที่กระดูกที่แบบเราต้มเคี่ยวจนเอากรดยูริกออกมาแล้วร่างกายเราทานเข้าไปแล้วมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทานได้แต่อย่าบ่อย
แม่
น้ำที่สองคือน้ำอารมณ์น้ำที่ลายที่สุด
เออมันได้หน้าฝรั่งอะดีมันไปหน้าเราอย่างนี้เอา
ยังไม่ได้นอนเลยจ้ะ
เขาจะไว้ยาว
ยา
เขาจะไว้ยาว
ชอบมาก
อืมไว้ยาวต้องอยู่
ไม่รู้จะให้ชื่ออะไรจะเปลี่ยนชื่อใหม่จะเป็นโฮ
จะให้ไปอยู่นานาชาติหรือ
ยองแจ
ได้ได้
โรงเรียนนานาชาติหรือ
หรือว่าจะเป็นยอง
นะหุ่นก็จะผอมลง
ใช่เขาจะบอกผมเจอ
เออไปหาคนสวยไปนู่น
แล้วเนี่ย
สาวสวยเปล่า
ไปหาแม่ไป
พ่อเรียกอะไรรู้ไหม
ไปหาแม่ไปนู่น
หาแม่ไหมอ่ะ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 นะ
ยองแจ
นะนะ
เธอเธอเธอจบนะ
กันมีความหมาย
ไหนเอ่ย
เอาส่งไปในไลน์
อ๋อ
มันมีความหมายเยอะเลย
มี ผมมีทีมงานไหม
จำคนบ่
อาจารย์คนเยอะไม่ดีกับแม่บอกแล้วไม่ตัดนะ
ตอนนี้ให้นักเรียนเรียน
เราก็ไป
ไม่แน่นะ
โรงเรียนชัยพลศึกษาไปก่อน
ปฏิบัติธรรมอยู่ทานพระอินทร์
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออใช่สับเปลือไม่เห็นมีอะไรเลย
สับปะเลอไม่เห็นมีอะไรเลยได้หกร้อยล้าน
ครับ
ใช่เผลอๆจะปีนไปแปดร้อยด้วย
ลงทุนแค่สิบล้าน
โอ้โหพูดอย่างนั้นกูตัดไม่ตัดเลยนะเนี่ย
จะแน่ซะที่ไหน
แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมที่วัดดานพระอินทร์
โยม
ฮะ
ให้ดูซิ
อืมนี่นะคะศิษย์เอก
คนถ่ายให้นี่เห็นไหมนี่ใคร.